ทันพอดีนะครับทันพอดีนะครับวันนี้ทันพอดีนะครับเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ด้านของมาจะยังไม่ค่อยคุ้นนะครับผมก็ไม่ได้ เจ้าผู้ใหญ่ซ้อนนี่ก็จะรู้จักชื่อเล่นทุกคนเอ้ายิงเรียบร้อยครับโอ้โหเก็บแถว2ได้แล้วยิงไกลเข้าไปครับ1-0ครับเป็นหมายเลข15ครับปองภพวันนี้ได้เกิดได้ฉายแล้วครับมาถ้าบอกบอล11คนยังไงก็ต้องมีชื่อติดแน่นอนแต่ถ้าบอล7คนนี่ ตัวที่จะลงมันนี่อาจจะเยอะนะครับนี่ครับปั๊มบอลแล้วได้เปรียบแล้วนี่ครับยิงบอลพุ่งเสียบต่ำเข้าไปเลยครับ ฮันเตอร์ครับฮันเตอร์ครับนี่ครับว่านี่ครับแก๊งผู้ใหญ่ซ้อนเลยครับวันนี้แผงฤทธิ์ครับ1-0ครับเรื่องของมนุยาครับทางให้ได้ครับนี่ครับ กัปตันแตงก็นำทีมน้องๆครับเรียงแถวตอนหนึ่งเข้ามา โอกาสเยอะครับโอกาสเยอะเนี่ยโดยเฉพาะเจ้านาวนี่ครับ เดี๋ยวคงโดนอาจารย์สกลนี่อาจจะเลยครับ ไปต่อ โยกกลับเข้ามาพยายามจะหาจังหวะยิงแหวกมา 2-3 คนไม่ หนีแล้วยิงเอาเลยครับลูก2โอ้โหลูกคลายความกดดันครับโอ้คนเดียว2ประตูครับ ปองภพฮันเตอร์ครับโอ้คนเดียว2ประตูถือว่าเป็นประตูคลายความกดดันของมณฑยาเลยครับคือกดดันอยู่นานนะครับประตู2ไม่มาแล้วเอาจนได้ครับโอ้วันนี้อย่างที่เขาสัมภาษณ์ไว้เลยครับ ถ้าเขามีโอกาสนี่2ประตูลุ้นแฮตทริกเลยครับทางด้านของ ฮันเตอร์ ทำคนเดียว2ประตูครับดูว่าท้ายครั้งครับนี่ครับจังหวะแหวกมาจังหวะนี้ผู้ตัดสินให้เป็นจังหวะได้เปรียบนะครับให้เป็นจังหวะได้เปรียบแล้วฮันเตอร์พลิกแล้วยิงนะครับเป็นประตูที่2นะครับ จังหวะแรกที่เจ้าเตพาแหวกมาแล้วผู้ตัดสินก็มองว่าเป็นจังหวะได้เปรียบแล้วก็เป็นได้เปรียบจริงๆแล้วก็เป็นประตูที่2ของปองภพนะครับ ฮันเตอร์2ประตูตอนนี้นี่ เปิดลงยาวขึ้นมาครับตรงกลางเก็บเล่นได้ทางด้านของสระแก้วขึ้นเกมทางฝั่งขวาครับริมเส้นฝั่งขวาเปิดวางยาวขึ้นมาครับช่องว่างตาม2ประตูครับทางด้านของสระแก้ว10ทางด้านของประกิต ตัดได้แล้วประกิตเข้าข้อยิงขึ้นยิงขึ้นผ่านมาแล้วเอาครับโอ้โหมาเหมือนกันครับสระแก้วนี่ครับ1-2ครับไล่มาครับของสระแก้วครับ มาครับประมาทไม่ได้ครับเชิงเทราครับ ไล่ขึ้นมาก็เป็นหมายเลข30นะครับทำประตูตีจี้ขึ้นมาครับของ สระแก้ว ครับจังหวะทำขึ้นมาของประกิตขึ้นยิงขึ้นผ่านมาแล้วเสาสองมีตัวตามเข้ามาชาร์จนะครับ เดี๋ยวประตูตีตื้นมาไล่มาเป็น1-2ของสระแก้ว 33 เป็นทางด้านของปฏิวัติ ป้องโพนทองครับทำประตูตีตื้นมาให้กับทางด้านของสระแก้วครับ1-2ครับ สระแก้วส่วนสายงอก็มีเรื่องของชลบุรีระยองนนท์สมุทรสาครก็จะเป็น สายล่างนะครับเราหลุดมาไม่ล้ำด้วยเจ้าเตะลูกสามมาไหมลูกสามจิ้มโอ้โห ยิงแบบเหนือเหนียเข้าไปเลยครับ จิ้มเล่นทางเข้าไปครับหนีไปเป็น3-1ครับ 3-1ครับขออภัย จังหวะหลุดมาแล้วไม่ล้ำด้วยนะครับแล้วเลี้ยงจี้เข้ามาแล้วก็เลือกจิ้มเลือกมุมเข้าไปเลยครับ3-1ครับขายความกดดันอีกครั้งครับทางของหมอนวิทยาครับหนีช่องว่างหนีไปเป็น2ประตูอีกครั้งครับ 3-1ถ้าจบแบบนี้นี่หมอนทองวิทยาจะเข้ารอบเป็นอันดับหนึ่งของสายคอนะครับ เนี่ยดูเขาใช้ครั้งครับแล้วเปิดมานี่ไม่ล้ำด้วยครับวิ่งจากมาจากด้านหลังแล้วดูครับแต่ ล็อกหนึ่งจังหวะแล้วเอาแบบชัวร์ๆครับดูครับดึงจังหวะนิดนึงแล้วก็จิ้มเข้าไปเลยครับ เราจิ้มไปทาง ขวามือก็เข้าไปเลยครับเป็น3-1ครับ เราดูครับลุ้นลูกสองได้ไหม อ้าวมีเสียงนกหวีดแบบนี้ก็กลายเป็นจุดโทษนะครับ แล้วก็เจ้าอาร์ม โดนใบเหลืองครับโบหมอนทองวิทยาเสียจุดโทษนะครับ เดี๋ยวดูอีกครั้งครับช้า ดูครับจังหวะบอลลงพื้นแล้วพยายามจะแตะตัดมาด้านในครับ แล้วโดนใบเหลืองด้วยครับเจ้าอามโอ้จัดงานครับเจ้าอาม อ่ะมาลุ้นปากก๊อฟครับ เป็นหมายเลข 4ครับคนยิงจุดโทษประกิต จันทึกโอกาสไล่มาเป็น 2-3 ดูกับปากก๊อฟหาครับไล่เข้ามาเป็น2-3ครับโอ้ แฟนๆหมอนทองวิทยาบอก ชอบให้ลุ้นชอบให้เสียวอยู่เรื่อยเลยครับคนน้อยกว่าแต่ว่ามาได้จุดโทษไล่มาเป็น2-3นะครับผมก็ไม่รู้ว่าเหลือกี่นาทีนะครับดูว่าท้ายครั้งครับ ขยับไปคนละทางครับ และเป็นทางของประกิตครับยิงประตูไล่มาเป็น2-3ครับ จบครับจบโอ้โบสินเป่าลีโมลาแข่งขันครับ เป็นฉะเชิงเทราครับเอาชนะสระแก้วด้วยสกอร์3-2นะครับ พร้อมกับเก็บ3คะแนนเข้ารอบเป็นอันดับหนึ่งของกลุ่มนี้นะครับก็จะเข้าไปเจอกับอันดับ2ของ กลุ่มงอนะครับสายงอเราก็ยังไม่รู้ว่าจะเป็นชลบุรีระยองนนท์หรือว่าสมุทรสาครนะครับ อย่างนี้เราคงจะรู้นะครับเพราะว่า2คู่ในสายงอจะเล่นต่อจากคู่นี้นะครับ นี่ครับอาจารย์สกลก็อาจจะไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่นะครับ